วันนี้วันพระท่านทั้งหลายได้สร้างบุญสร้างกุศลอันใดขอให้จงตั้งใจรับพรอุทิศส,ส่วนกุศลแก่บุพการีชนของเราพร้อมกันยะทาวาริวาฮาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกป,ปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชัตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนาราสโสยทามณิโชติรสโสยทาสพีติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีทีคาโกภวะอภิวาทนสิริสนิจังวุต ท้าปจายโนจัตตาโรธรรมวัตทัน